มันอาจจะมีแสงวิบวับหน่อยนะ <laughs> เพราะว่ามันโดนแสงอาทิตย์ นี่วางไว้หน้ารถ พี่หนุ่มกำลังเดินทางไปสภ.บางปะอินจังหวัดอยุธยา ไปสมทบกับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ วันนี้ก็จะ มีนัดพบกันที่โรงพักบางปะอินว่าง่ายๆแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องให้ปากคำเพิ่มเติมและอาจจะต้องมีการแจ้ง ความกับ เจ้าหน้าที่ ก็วันนี้ พบกับ กลุ่มสมาชิกพรรคใหม่ นะครับ พบกับท่าน ประธานกลุ่มทนายกิติทัศน์ หรือทนายวุฒิของเรานี่เองนะครับ น้ำหมูพรรคใหม่ และที่สำคัญคือดร.หมูวัดพุทธนะครับพันตำรวจโทณรงค์ดร.ณรงค์ศรีสุวรรณนะครับ อันนี้ท่านก็น่าจะไปถึงกันแล้วส่วนพี่หนุ่มกำลังเดินทางไป อันนี้หัวข้อที่พี่หนุ่มจั่วไว้เนี่ย คือพี่หนุ่มต้องร้องขอเลยนะครับให้รัฐบาล ประทานอภัยนะครับที่ ไม่ได้ อ่านคอมเมนต์เพราะพี่หนุ่มขับรถอยู่ด้วยนะครับ พี่หนุ่มอยากจะจี้นะครับ ให้สส สวในรัฐบาลเนี่ย ต้องจี้ให้รัฐบาลนะครับแก้กฎหมายเกี่ยวกับปปช.นะครับ เรื่องทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นเรื่องระดับประเทศนะครับมันเป็นเรื่องระดับประเทศ ถ้าคุณ ยอมให้กฎหมาย ที่เกี่ยวเนื่องกับทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย มันอ่อนปวกเปียก มันไม่สามารถ ทำให้ข้าราชการชั่ว นักการเมืองเลว กลัวเกรงกฎหมายได้เลย แม่งโกงกัน ทุกที่ และกว่า จะมีประชาชนไปร้องเรียน กว่าจะรับเรื่อง กว่าจะทำเรื่อง เสนอตามขั้นตอน แม่งเป็น10 ปี เป็น10 ปีนะครับเพื่อนๆแม่งโกงไปเสวยสุขกันน่ะ เป็นกระบวนการเนี่ย แล้วกระบวนการในการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยแม่งใช้เวลาเป็น10 ปีเนี่ย ทำอะไรกันอยู่ กฎหมายที่สมควรแก้เนี่ย กฎหมายที่สมควรแก้เนี่ย มันจะต้องเร่งรัด คนทุจริตคอร์รัปชัน มันจะต้องได้รับผลกรรมที่สาสม มันจะต้องถูกปลดออกไล่ออกจากราชการอย่างด่วน ให้มันมาต่อสู้ในคดีในชั้นศาล ให้มันส่งเอกสาร แก้ตัว จะได้รวดเร็ว นี่แม่งเป็น10 ปี และที่สำคัญ เมื่อปปช.นะครับที่ทำงานกันอย่างช้า ไม่รู้ติดขัดอะไร คนนู้นขอ คนนี้ขอ แม่งไปเก็บซุกอยู่ใต้โต๊ะ ใครก็ไม่รู้ กว่าเรื่องแม่งจะถึงปปช.กว่าเรื่องแม่งจะถึง คณะกรรมการ มีตั้งแต่อนุเล็ก อนุใหญ่ กว่าจะตัดสินกลับมาเนี่ย เป็น10 ปี เรื่องบางเรื่องเรื่องเล็กๆแต่มึงใช้เวลากันเป็น10 ปี ที่สำคัญ พอมีเอกสาร ลงโทษ ให้ปลดออกไล่ออก แม่งเสือกไปแก้กฎหมายโดยไอ้สสและสวเนี่ย เพื่อให้ข้าราชการชั่วนักการเมืองเลวเนี่ย มีสิทธิ์อุทธรณ์ ภายใน30 วัน พอข้าราชการชั่วนักการเมืองเลวอุทธรณ์ขึ้นไป แม่งใช้เวลากันอีกเป็นปี กว่าจะตอบเอกสารกันว่าให้อุทธรณ์หรือไม่ให้อุทธรณ์ และที่สำคัญนะ เมื่อไม่ให้อุทธรณ์ส่งเรื่องกลับมา จะต้องให้นายก อบต.หรือนายกเทศบาล สรุปข้อเท็จจริง ส่งกลับมาที่จังหวัด จังหวัดกว่าจะทำหนังสือ สั่งปลดออกไล่ออกหนังสือกว่าจะส่งกลับเข้าไปที่กระทรวง กว่าจะมีคำสั่งลงมาแม่งใช้เวลาอีกหลายเดือน เพื่ออะไรวะ ตั้งคำถามว่าเพื่ออะไร ทุเรศชิบหายอ่ะเคสนี้พี่หนุ่มตั้งคำถามให้นะครับ ที่พี่หนุ่มโพสต์ไปเมื่อวาน ข้าราชการระดับสูงคนหนึ่งในเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก โดนคำสั่งให้ปลดออกเนื่องจากทุจริตการจัดซื้อที่ดิน ไม่ใช่แค่คนเดียวเพราะจะมีคณะกรรมการตรวจสอบตรวจรับ อยู่ในนั้นเป็นหางว่าวปปช.ชี้มูลลงมาแล้วเมื่อ5 เดือนก่อน สรุปนะครับเมื่อ5 เดือนก่อนคุณใช้เวลาเป็น10 ปีในการตรวจสอบข้อเท็จจริง เพิ่งจะมีหนังสือลงมาว่าผิด และที่สำคัญ ข้าราชการชุดนี้ มันไปเจริญก้าวหน้าเป็นใหญ่เป็นโตที่อื่นกันแล้ว มีการขอกันไว้ขอให้กูปลดเกษียณก่อนได้ไหม เพื่ออะไร ถ้ามึงทำผิดมึงต้องได้รับการลงโทษเลย ไม่ใช่ขออยู่เพื่อปลดเกษียณ พูดให้ก็ได้ตอนนี้มึงไปใหญ่ที่อื่นแล้วที่จังหวัดอื่นแล้วแต่มึงทำชั่วทำเลวไว้ที่จังหวัดนครนายก แล้วมีหน้าการมีการหน้าด้าน ขอให้ปลดเกษียณก่อนได้ไหมครับทำไมเลยครับมึงจะเอาเงินที่มึงโกงกินเงินชั่วของมึงเนี่ยไปเสวยสุขก่อนหรือไง มึงขอให้ได้รับบำเหน็จบำนาญก่อนหรือไง แล้วกว่าคดีความจะไปถึง มึงขอให้มึงแก่ตายก่อนหรือไง เอากันอย่างนี้เหรอครับ เอาพูดกันตรงๆ ถ้าพรรคใหม่ได้เข้าไป ในสภาสัก3 คน 5 คนนะ เรื่องแรกที่เราจะทำ คือต้องล้างกระบวนการพวกนี้ เปลี่ยนนโยบายใหม่ เปลี่ยนกฎหมายใหม่ มึงผิดมึงต้องได้รับการลงโทษเลย มึงไปสู้กันในศาลถ้ามึงถูกมึงกลับเข้ามารับราชการใหม่ ถ้ามึงผิดมึงต้องพ้นเลย นี่แม่งเอื้อกันเป็น5 ปี 10 ปี มีการขอกันไว้นักการเมืองในพื้นที่ขอกันไว้ มันเป็นพ่อมึงหรือไง มันเป็นลูกมึงเหรอ ที่มึงจะต้องมาปกป้องคนชั่วข้าราชการเลวนักการเมืองเลวเนี่ย เพื่ออะไรวะ คนในพื้นที่เขาหงุดหงิด เขาอึดอัดกับการทำงานของพวกมึง แม่งไม่เข้าใจเลยว่ะ กฎหมายแทนที่มึงจะแก้ไขนะให้แม่งมีประสิทธิภาพ ให้ทำงานให้เร็ว ให้เอาคนชั่วติดคุก ยึดทรัพย์ มึงกลับไปแก้ไขกฎหมายให้แม่งมีช่องทางช่องโหว่ ในการอุทธรณ์ในการขอดึงเรื่องกันไว้ เพื่ออะไรวะกูไม่เข้าใจว่ะ แล้วอย่างเงี้ยประเทศชาติแม่งจะเจริญได้ยังไง ในเมื่อคนชั่วแม่งเต็มเมือง ระบบราชการมีคนชั่วเต็มไปหมด คนดีๆล่ะครับเขาจะทำงานอย่างมีความสุขเหรอในเมื่อหัวหน้าเนี่ยแม่งเลว ลูกน้องล่ะครับ จะทำยังไง อึดอัด ทำงานกับคนชั่วคนเลวที่มันอยู่เป็นเจ้านายเหนือเราเนี่ย ทำงานไปกันวันๆหนึ่ง ไม่ได้มีจิตใจที่จะแบบ ดูแลประชาชนในพื้นที่เลย ห่วงแต่เรื่องของตัวเอง เจ้านายผิดเจ้านายชั่ว ไม่มีใครเอาออกจากราชการได้ เพราะฉะนั้น กูก็ต้องเอามั่งสิวะ เจ้านายแม่งเลวเนี่ย โดนคำสั่งปลดออกจากราชการเนี่ยมึงยังมีโอกาสอุทธรณ์ขอความเห็นใจกันอีกเหรอปปช.ยังให้เหรอ แล้วขอกันไว้ขอให้ผมปลดเกษียณก่อนได้ไหม ขอเพื่ออะไร มึงทำชั่วทำเลวไว้อะมึงต้องรับกรรม มึงต้องติดคุกมึงต้องโดนยึดทรัพย์ โอเคนะเข้าใจว่ามันมีกฎหมายถ้าผิดจริง ก็ริบเงินบำเหน็จบำนาญแต่มึงให้มันไปเสวยสุขกันแล้ว มันยังมีอำนาจอยู่ในตำแหน่งหน้าที่ หาเงินเพื่อยัดใต้โต๊ะใครเหรอ หรือมันเป็นขบวนการที่ว่าถ้ามึงผิด มึงต้องจ่ายกูนะ กูจะดึงเรื่องไว้ เอาอย่างนั้นเหรอ แล้วตอนนี้ไปเป็นใหญ่เป็นโตอยู่จังหวัดอื่นขอกันไว้ขอปลดเกษียณก่อนอย่างเงี้ยเหรอ แล้วคนในพื้นที่ล่ะครับ เขาต้องอยู่กับข้าราชการชั่วนักการเมืองเลวอยู่อีกกี่ปีวะ มันต้องแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบ เอาคนชั่วติดคุกให้ไว มึงถูกมาสู้กันมึงผิดมึงต้องออกไปเลย มันมีกระบวนการอย่างนี้จริงๆนะครับพี่หนุ่มไปคุยกับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในพื้นที่มาแล้ว มันมีกระบวนการร้องขอจากนักการเมืองในพื้นที่ มันมีกระบวนการร้องขอจากข้าราชการที่สูงกว่ามึงได้เงินกันไปเท่าไหร่ มึงได้เงินกันไปเท่าไหร่ที่มึงจะต้องปกป้องข้าราชการชั่วนักการเมืองเลวอยู่เนี่ย แม่งเป็น10 ปีกว่าคดีจะจบและยังมีหน้าให้อุทธรณ์ได้อีก มึงทำกันเพื่ออะไรวะ ทำกันเพื่ออะไรกูตั้งคำถามถาม และความเสียหายที่มันเกิดขึ้นในพื้นที่ของเขาอะ ที่มันมีนักข้าราชการชั่วที่ต้องออกไปแล้วเนี่ยแต่มึงยังนั่งทำงานกันอยู่เนี่ย ยากเท่าไหร่เราก็จะทำเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากให้ข้าราชการทำงานอย่างตรงไปตรงมามีความรับผิดชอบในพื้นที่ อยากให้นักการเมืองท้องถิ่นไม่ว่าอบต.เทศบาลหรือจังหวัดปฏิบัติหน้าที่โดยสุจริตเที่ยงธรรม คุณต้องเลือกพรรคใหม่ในอนาคต เราจะไม่ยอมให้ข้าราชการชั่วนักการเมืองเลวแม่งอยู่ในพื้นที่ เพราะในเมื่อคนเลวปกครองคนดี ในเมื่อคนเลวมันปกครองคนดีอยู่เนี่ย มันจะดีได้ยังไง มันต้องเอาคนดีมาปกครองคนดี คนชั่วต้องออกไป นี่มึงมาดึงเรื่องกันรับเงินกันไปเท่าไหร่ ไอ้สสสวที่อยู่ในรัฐสภาตอนเนี้ย มึงต้องแก้ไขกฎหมายที่มันมีประโยชน์กับการทุจริตคอร์รัปชันให้หมดสิ้นไปก่อน ไปทำเรื่องหาเหวกันอยู่เนี่ยกูไม่เห็นด้วย ทุจริตคอร์รัปชัน มันคือปัญหาใหญ่ของประเทศ ต้องทำเรื่องนี้ก่อน ให้หน่วยงานที่เขารับผิดชอบมีอำนาจเต็ม ไม่ใช่ต้องผ่านหลายขั้นตอนแล้วมึงก็เอาไปดองกันไว้ ทุเรศชิบหาย ที่สำคัญ ใครมาเป็น นายกอบต.ใครมาเป็นนายกเทศบาลแล้วรู้เห็นเป็นใจเกี่ยวกับเรื่องข้าราชการของคุณ ที่คุณปกครองอยู่ทำชั่วทำเลวไว้แล้วพยายามปกปิด พยายามช่วยเหลือ กูจะแจ้งความร้องทุกข์ให้หมด ทำงานมันต้องอย่างเรานี่ กฎหมายแม่งมีไว้เอื้อเหรอ ยิ่งรู้ความจริงกูยิ่งเห็นความเลวระยำต่ำช้าในองค์กรพวกนี้ ถ้าพวกคุณเห็นด้วยกับเรา คุณจะกาเลือกใครผมไม่ว่า แต่ถ้ากาเลือกพรรคกาพรรคใหม่ ในท้องที่คุณคุณจะเลือกใครผมไม่ว่า ขอให้เป็นคนดีสุจริต พร้อมที่จะมาทำงานเพื่อบ้านเมืองแต่ถ้ากาพรรคเพราะมันใช้สองใบ ใบหนึ่งเลือกสสคุณอยากเลือกใครที่เขา พร้อมที่จะมาทำงานให้คุณมีความตั้งใจจริงคุณเลือกเขาเลย แต่อีกใบหนึ่งที่เลือกพรรคคุณกาพรรคใหม่ให้เราได้เข้าไปแก้ไข ให้เราเข้าไปปราบทุจริตคอร์รัปชันให้มันหมด อย่างน้อยๆให้มันลดลงสักครึ่งหนึ่งก็ยังดี ช่วยกันหน่อยนะครับ เราเห็นความเลวระยำต่ำช้าในองค์กรพวกนี้แล้วมันหงุดหงิด เราอยากเข้าไปดำเนินการแก้ไข เอาคนชั่วคนเลวให้มันออกให้ได้มากที่สุดยึดทรัพย์กลับมาเป็นของแผ่นดิน ยิ่งพี่หนุ่มเห็นเนี่ยแม่งยิ่งอึดอัด มันเอื้อกันมันช่วยกันเพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะเราจะติดตามอย่างใกล้ชิด ใครช่วยกัน กูจะฟันไม่เลี้ยงเลยกูจะร้องแม่งให้สุดๆไปเลย ทุเรศชิบหายฝากด้วยครับ กาพรรคใหม่